สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานวันนี้นะครับหลังจากที่เราสอบกลางภาคไปแล้วเนาะนะครับในเรื่องของ determinant ของ matrix พร้อมทั้ง cofactor minor cofactor ของ matrix เนี่ยเราเรียนกันไปแล้วนะครับวันนี้จะมาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องสำคัญของ matrix ครับซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำหรับการนำไปช่วยในการแก้ระบบสมการเชิงเส้นต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ matrix ผกผัน นะครับ matrix ผกผันหรือ inverse นะครับ inverse ของ matrix A นั่นเองนะครับตัวผกผันหรือ inverse เนี่ยเราได้ยินกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตรีโกณมิติในเรื่องของอะไรที่เราเรียนกันมาเหมือนกันนะครับ สำหรับ matrix มันก็มีตัวผกผันด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือนิยามของตัวผกผันของ matrix A นะครับถ้าครูให้ A เนี่ยเป็น matrix ขนาด n คูณ n แสดงว่ามันต้องเป็นเมทริกซ์เอกอ่าเมทริกซ์จัตุรัสนะครับขนาด n คูณ n นะต่อไปเนี้ยเราจะพูดถึงเมทริกซ์จัตุรัสเท่านั้นแหละนะครับ ถ้ามีเมทริกซ์ B ขนาด n คูณ n ซึ่งทำให้นี่คือนิยามของเมทริกซ์ ผกผันครับก็คือตัวที่มาคูณกับ A แล้วกลายเป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะครับเราจะเรียกเมทริกซ์ B ตัวนี้นะครับตัวใดก็ตามที่มาคูณกับ A แล้วกลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ ไอ เอ็น ก็คือเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับจะเรียกเมทริกซ์ B ว่าเป็นเมทริกซ์ผกผันหรือตัวผกผันการคูณ หรือ inverse การคูณของ A นะครับเรียกได้สามแบบเลยนะครับเมทริกซ์ผกผันตัวผกผันการคูณ inverse การคูณของ A และเราจะเขียนแทนเมทริกซ์ B นั้นด้วย A inverse นั่นเองนะครับหรืออาจจะกล่าวง่ายๆก็คือสมมุติครูมีเมทริกซ์ A เนี่ยเป็นเมทริกซ์ เอาสองคูณสองก่อนแล้วกันนะครับสอง หนึ่ง ลบหนึ่ง ห้าสมมุติเป็นแบบนี้นะเมทริกซ์ผกผันคือตัวที่เราเอามาคูณครับ เนี่ยเมทริกซ์ผกผันเนี่ยนะครับคือตัวที่เราเอามันมาคูณกับ A แล้วมันกลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตัวนี้แหละที่เรากำลังจะหาแต่การจะถามแบบนี้มันเป็นการถามค่อนข้างยากใช่ไหมเอาตัวไหนมาคูณกับเมทริกซ์สอง หนึ่ง ลบหนึ่ง ห้าแล้วมันจะกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนั่นแหละเราจะมาเรียนวิธีการหาเมทริกซ์ตรงนี้กันนะครับซึ่งเราเรียกว่าเมทริกซ์ผกผันหรือเวลาเราเขียนเราเขียนเป็น A inverse ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่จะไปหาเมทริกซ์ผกผันของมันนะครับหรือ inverse ของมันนั้นจะต้องมารู้จักกับคำคำหนึ่งก่อนนะครับคำคำนั้นก็คือคำว่าเมทริกซ์ผูกพันหรือ adjoint ของ A นะครับ adjoint of A นะครับเมทริกซ์ผูกพันเนี่ยนิยามของมันนะครับ เรากำลังจะหาเมทริกซ์ผกผันแต่ก่อนจะหาเมทริกซ์ผกผันได้ต้องมารู้จักกับเมทริกซ์ผูกพันหรือ adjoint ของมันซะก่อนนะครับ นิยามครับให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n แสดงว่า A ต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับเมทริกซ์ผูกพันของ A ครับเราจะเขียนแทนด้วย สัญลักษณ์ตัวนี้ก็มาจากคำว่า adjoint นั่นเองนะครับ adj ไม่ใช่ adjective นะ adjective ก็เป็นเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือในทางคณิตศาสตร์เราอ่านว่า adjoint ของ A นะครับ adjoint ของ A นั้นหาได้ยังไง adjoint ของ A นั้นคือ matrix เมทริกซ์ของ ซี ไอ เจ ซี ไอ เจ คืออะไรครับ cofactor ของ A นั่นเอง เอา cofactor ของ A ถ้าสมมุติมันเป็นสองคูณสอง เราก็หา cofactor แต่ละตำแหน่งมา cofactor หนึ่ง หนึ่ง cofactor หนึ่ง สอง cofactor สอง หนึ่ง cofactor สอง สอง เสร็จแล้วสร้างมันเป็นเนี่ย สมมุตินะมันเป็นสองคูณสองนะครับ สมมุติมันเป็นสองคูณสอง นักเรียนก็หา ซี หนึ่ง หนึ่ง เอ ออกมา หา ซี หนึ่ง สอง เอ ออกมา หา ซี สอง หนึ่ง เอ ออกมา หา ซี สอง สอง เอ ออกมา แล้วเอาเอามาเขียนเป็นเมทริกซ์แบบนี้นะครับนะผมก็มันลบไปแล้วเอาใหม่เนาะ ในตัวนี้นะครับความหมายของมันก็คือให้นักเรียนหา ซี หนึ่ง หนึ่ง เอ สมมุติมันเป็นสองคูณสองนะครับ ซี หนึ่ง สอง เอ ออกมา ซี หนึ่ง อ่า สอง หนึ่ง เอ แล้วก็ ซี สอง สอง เอ ตามตำแหน่งของมันเลย เสร็จแล้วเอามาเขียนเป็นเมทริกซ์ ปกติเราหา C เนี่ยเราก็หาทีละตัวใช่ไหม ตำแหน่งไหนก็ช่าง แต่อันนี้คือให้หาทุกตำแหน่งออกมา เสร็จแล้วเอามันมาเขียนเป็นเมทริกซ์และทำการ transpose มันจะถูกเรียกว่า adjoint ของ A หรือเมทริกซ์ผูกพันของ A นั่นเอง ดังนั้น cofactor นักเรียนลืมหรือยังนะครับ เดี๋ยวครูจะพาหา adjoint ของ A ยกตัวอย่างทั้งสองคูณสองและสามคูณสามให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างข้อนี้นะครับ ข้อนี้ถ้าครูกำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองนะ ไล่ตั้งแต่ A เท่ากับเมทริกซ์สอง หนึ่ง ลบ สาม ศูนย์นะครับ จงหา adjoint ของ A แน่นอนอย่างที่เราบอกไป adjoint ของ A นั้นต้องหา cofactor ออกมาก่อน cofactor ข้อนี้ต้องหา cofactor ทั้งสี่ตำแหน่งออกมาเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้น เราก็บอกว่าจาก อันนี้ครูจะแสดงวิธีทำแบบละเอียดให้นักเรียนดูเลยนะครับ เราก็ไปไล่หาตั้งแต่ ซี หนึ่ง หนึ่ง เอ ครับ ซี หนึ่ง หนึ่ง เอ cofactor หนึ่ง หนึ่ง เกิดจากลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งแล้วคูณ minor หนึ่ง หนึ่ง เอ ใช่ไหมเรียนจำได้ไหมครับ minor หนึ่ง หนึ่ง เอ คืออะไรมันก็คืออ่าตัวนี้เนาะมันก็คือลบหนึ่งยกกำลังสองนะครับคูณกับ minor minor คือ determinant Determinant อ่าข้อนี้เป็นสองคูณสองก็ไม่ต้องเสียเวลาเขียนก็ได้นะครับ determinant ของการตัดแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งทิ้งไป ตัดแถวที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็คือตัดแถวหนึ่งตัดหลักหนึ่งทิ้งไป ตัวนั้นแหละนะครับ ตัวที่เหลือนั่นแหละคือ determinant ได้เลย ดังนั้นข้อนี้ก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสองคูณกับตัวที่เหลืออยู่ก็คือศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็คือลบหนึ่งคูณศูนย์อะไรคูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์โอเคไหมครับครูแสดงให้ดู แบบละเอียดเลยนะนะครูต้องขออภัยนะครับครูเขียนยาวมาฝั่งนี้ก็เพราะว่าพื้นที่เดี๋ยวมันมีจำกัดเดี๋ยวนักเรียนจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าครูเขียนต่อลงมาข้างล่างนะครับ ต่อไปครับเราก็หาทีละตัวเลย ซี หนึ่ง สอง เอ นะอันนี้เป็นการทบทวนไปในตัวด้วยว่า cofactor เนี่ยมันหายังไงนะครับ ซี หนึ่ง สอง เอ ก็เอาลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองแล้วคูณกับ minor หนึ่ง สอง เอ ถูกต้องไหมครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสามคูณกับ minor ก็คือเป็นการหา determinant แต่บังเอิญ determinant เนี่ยเมื่อเราตัด แถวตัดหลักออกมันจะเหลือตัวเดียวก็คือเอาตัวนั้นเป็น determinant ได้เลยนะครับ ซึ่งข้อนี้ตัดแถวที่หนึ่ง หลักที่สองทิ้งไป ตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สองก็ตามตรงนี้เลยนะครับ ซี หนึ่ง สอง ก็คือตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สอง ซี หนึ่ง หนึ่ง ก็คือตัดแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวที่เหลืออยู่ก็คือลบสามก็แทนค่าเข้าไปนะครับลบหนึ่งยกกำลังสามอ๋อขออภัยนักเรียน ตรงนี้ลบหนึ่ง ถึงแม้มันจะเป็นศูนย์ก็ตามนะครับ แต่ลบหนึ่งยกกำลังสองมันเป็นหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับ แต่ลบหนึ่งยกกำลังสามมันเป็นลบหนึ่งเนาะ ค่าค่าตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะคูณศูนย์ยังไงมันก็ได้ศูนย์เนาะแต่ขออภัยนะครับดูผิดไปนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ลบหนึ่งกำลังสามกลายเป็นลบหนึ่งแล้วคูณกับลบสามอีกทีหนึ่งก็เลยกลายเป็นสามนี่คือ ซี หนึ่ง สอง ของเรา ต่อไปก็หามันครบครับ ไล่ไป ซี สอง หนึ่ง เอ ซี สอง หนึ่ง เอ ก็เกิดจากลบหนึ่งยกกำลัง สองบวกหนึ่งคูณกับ minor สอง หนึ่ง เอ นะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสามนะครับสองบวกหนึ่งก็กลายเป็นสามเนาะคูณกับตัวที่เหลือครับ ตัด ตัดแถวที่ สอง หลักที่หนึ่งทิ้งไป ตัวที่เหลือก็คือหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวนี้เหลืออยู่ก็คือหนึ่งก็เอาหนึ่งมาเขียน เพราะฉะนั้นข้อนี้ลบหนึ่งยกกำลังสามก็กลายเป็นลบหนึ่งนะครับ คูณกับหนึ่งก็กลายเป็นลบหนึ่งนั่นเอง และตัวสุดท้ายครับ ซี สอง สอง เอ <coughs> ซี สอง สอง เอ มันก็คือลบหนึ่งยกกำลังสองบวกสองคูณกับ minor สอง สอง เอ นะครับ มันก็จะเท่ากับ อันนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสี่คูณกับ minor ก็คือ determinant ที่เราทำการตัดแถวที่สองหลักที่สองทิ้งไป แถวที่สองหลักที่สองตัดทิ้งก็จะเหลืออยู่สองใช่ไหมครับสองตัวนี้แหละคือ determinant ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสี่กลายเป็นหนึ่งนะครับ คูณสองก็จะกลายเป็นสองโอเคไหมครับ นี่คือ cofactor ทั้งสี่ตำแหน่ง ถ้ามีสามคูณสามมีอยู่เก้าตัวเก้าตำแหน่ง นักเรียนก็ต้องหาทั้งเก้าตัวออกมาให้ครบนะครับ เสร็จแล้ว adjoint ที่เราต้องการนะครับ เราก็บอกว่า adjoint ของ A อ่าเขียนสูตรก่อนก็ได้ adjoint เกิดจาก matrix ของ cofactor ซี ไอ เจ เอ ครับ แล้วทำการ transpose ซึ่งถ้าดูจากตัวนี้แทนค่า cofactor แต่ละตำแหน่งเข้าไปครับ cofactor แต่ละตำแหน่ง ซี หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ ซี หนึ่ง สอง ก็คือ สาม ที่เราหามาก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ซี หนึ่ง หนึ่ง ซี หนึ่ง สอง ซี สอง หนึ่ง ซี สอง สอง แทนค่าเข้าไป ซี สอง หนึ่ง ก็คือลบหนึ่ง ซี สอง สอง ก็คือ สอง แล้วอย่าลืมทำการ transpose ด้วยนะครับ ดังนั้นสุดท้ายครับ adjoint ของ A สำหรับข้อนี้ก็จะเท่ากับ transpose คือเปลี่ยนจากแถวให้เป็นหลักเนี่ยเปลี่ยนแถวที่หนึ่งให้มาเป็นหลักที่หนึ่ง เปลี่ยนแถวที่สองให้มาเป็นหลักที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หลักที่หนึ่งของเราก็คือ ศูนย์ สาม ใช่ไหมครับ ศูนย์ สาม แต่ก่อนเป็นแถวทำการ transpose ก็คือสลับแถวสลับหลักนะครับ และแถวที่สองเนี่ยเป็นลบหนึ่ง สอง มันก็จะกลายมาเป็นหลักที่สองก็คือลบหนึ่ง สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือ adjoint ของ A จะเท่ากับ matrix ศูนย์ ลบหนึ่ง สาม สอง adjoint ก็คือ matrix matrix หนึ่งนะครับ ที่เป็นการเอา cofactor แต่ละตำแหน่งมา เสร็จแล้วทำการ transpose มันเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเคไหมครับ เราเรียกว่า adjoint หรือ matrix ผูกพันของ A นั่นเอง ถ้าสองคูณสองคงไม่ยุ่งยากเนาะไม่ยุ่งยากจนเกินไป ไอ้ที่ครูทำเยอะๆแยะๆก็คือครูทำละเอียดให้นักเรียนดูเท่านั้นเองนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถคิดในใจได้เลยนะครับ คิดในใจได้อยู่แล้วล่ะนะครับ นั่นคือ cofactor หา cofactor ออกมาแต่ละตำแหน่งแล้วก็ทำการ transpose นั่นเอง โอเคนะครับสิ่งที่ท้าทายหน่อยอยู่ที่สามคูณสามแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างครูให้ A เท่ากับเมทริกซ์นี้นะครับ ครูคงจะไม่หาทีละตัวนะ ครูจะพาคิดในใจได้เลยนะครับ ครูจะพาคิดจากเมทริกซ์นี้ได้เลยนะครับ จงหา adjoint ของ A ทำเหมือนเดิมครับ ข้อนี้วิธีทำนักเรียนดูดีๆนะครับ ครูอาจจะไม่ได้แสดงวิธีทำอย่างละเอียดให้ดูนะ วิธีทำสำหรับข้อนี้ครับ เริ่มต้นเรามี A นะครับ เนื่องจากว่า adjoint ของ A มันเท่ากับเมทริกซ์ของ cofactor ของ A คือ ซี ไอ เจ เอ แล้วทำการ transpose ข้อนี้ครูก็จะหา ซี ไอ เจ เอ ออกมาเลยนะครับนะเมทริกซ์ของ cofactor หาทีละตำแหน่งเลย เริ่มจากตำแหน่งแรกตรงนี้ มันคือ ซี หนึ่ง หนึ่ง เอ ใช่ไหมครับ ซี หนึ่ง หนึ่ง เอ นั้นเกิดจากการเอาลบหนึ่งยกกำลัง นะครับลบหนึ่งยกกำลัง นักเรียนถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ยนะครับ ในสองคูณสองนะครูขอเขียนสองคูณสองก่อนเนาะ นอกเรื่องนิดนึงนะครับ มันจะได้เร็วขึ้น มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณลบหนึ่งนะครับ ในสองคูณสองเนี่ย มันจะมีอยู่สี่ตำแหน่งใช่ไหมไล่ตั้งแต่ C หนึ่ง หนึ่ง C หนึ่ง สอง C สอง หนึ่ง C สอง สอง ตัวที่เราจะต้อง เอาลบหนึ่งมายกกำลังแล้วกลายเป็นลบครับ ก็คือลบหนึ่งยกกำลังคี่ ซึ่งลบหนึ่งยกกำลังคี่จะมีตัวไหนบ้าง จะมีตัวนี้ใช่ไหม C หนึ่ง สอง เพราะหนึ่งบวกสองเนี่ยกลายเป็นสามกลายจะกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสามกับตัวนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นครูจะใส่ไฮไลท์ไว้เลย ต่อไปครูจะไม่คำนวณลบหนึ่งให้เสียเวลานะครับ เพราะลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j เนี่ยมันจะเป็นไปได้อยู่สองอย่างเท่านั้น คือเป็นลบหนึ่งกับเป็นหนึ่งพูดง่ายๆคือเปลี่ยนเครื่องหมายกับไม่เปลี่ยนเครื่องหมาย ถ้ามันเป็นลบเนี่ยคำนวณเด็ดได้เท่าไหร่เราก็ไปเปลี่ยนเครื่องหมายให้มัน แต่ถ้ามันเป็นบวกเราก็ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมครับ เนี่ยมันเป็นสองตำแหน่งนี้ แล้วถ้าเป็นสามคูณสามล่ะ ถ้าเป็นสามคูณสามนักเรียนจะสังเกตเห็นเลยว่าอ่ามันจะเริ่มตั้งแต่ C หนึ่ง หนึ่ง C หนึ่ง สอง C หนึ่ง สาม C สอง หนึ่ง C สอง สอง C สอง สาม C สาม หนึ่ง C สาม สอง C สาม สาม ตัวไหนบ้างที่จะเป็นลบนะครับ ออกมาลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j เนี่ยจะเป็นลบ ก็คือตัวที่ผลบวกของแถวกับหลักเนี่ยกลายเป็นเลขคี่ใช่ไหมครับ ก็คือนี่ มันจะสับหว่างกันเป็นตารางแบบนี้ครับ มันจะสับหว่างเขาเรียกสับหว่าง อะไรอะนะครับ เป็นลายตารางแบบนี้เห็นไหมนะสี่คูณสี่ก็เหมือนกัน มันจะสับหว่างกันแบบนี้เสมอเลยนะครับ ดังนั้นครูจะไฮไลท์ไว้ก็แล้วกัน ครูจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อันนี้คือเนี่ย ตรงนี้คือ C หนึ่ง สอง ตัวนี้คือ C สอง หนึ่ง C สอง สาม แล้วก็ C สาม สอง ตัวสีเหลืองๆนี้คือตัวที่ครูต้อง ถ้าคำนวณ determinant ได้เท่าไหร่ ครูต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้มัน เพราะมันคือลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j เนาะ พูดง่ายๆก็คือสีเหลืองๆที่ครูมาร์กไว้เนี่ย มันจะเป็นลบหนึ่งครับ ลบหนึ่งคูณกับ mij อยู่ นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยสีเหลืองๆที่ครูไฮไลท์ไว้ก็คือตัวถ้าเป็นสองคูณสองก็คือตัวพวกนี้นะครับ เนี่ย นะ ดังนั้นหน้าที่ของเราเหลือแค่เราไปคำนวณ เอ็ม ไอ เจ ก็คือไปหาตัดแถวตัดหลักแล้วหา determinant ออกมา เสร็จแล้วถ้าตรงไหนที่มันตรงกับตำแหน่งที่ครูไฮไลท์ไว้ครูก็แค่เปลี่ยนเครื่องหมายมันเพราะมันคูณด้วยลบหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคเนาะ เอาละ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปหาแบบวิธีการเดิมก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถหาโดยวิธีการเดิมก็คือไปหา ซี หนึ่ง หนึ่ง ไปหา ซี หนึ่ง สอง ไปหา ซี หนึ่ง สาม ไล่ไปเรื่อยๆจนครบ ซี สาม สาม ทั้งหมด เก้า ตัว โอเคไหมครับ แต่ณตอนนี้ครูจะทำการ มาร์กไว้เลย มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณลบหนึ่งยกกำลังนะครับ เอาละ นี้เรามาดูนะครับ
อืม ของเล่น
อยู่ในรถ ขออภัยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่ง ซี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ตำแหน่ง ซี หนึ่ง หนึ่ง ก็เกิดจากการตัดแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งทิ้งไปนะครับ ทำการตัดแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งทิ้งไปนะครับ ตัวที่เหลือให้นักเรียนนำมาหา determinant ตัวที่เหลือก็คือคูณลงคูณขึ้นคูณลงธรรมดา คูณลงคงเดิมใช่ไหมครับ คูณลงก็กลายเป็นศูนย์ คูณขึ้นเนี่ยให้เปลี่ยนเครื่องหมายให้มัน ลบสองคูณสามกลายเป็นลบหก เปลี่ยนเครื่องหมายกลายเป็นหก จับหกบวกศูนย์ก็กลายเป็นหกนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ครูก็เติมหกเข้าไปได้เลย แล้วอย่าลืมทำการ transpose นะครับ นะได้ออกมาสุดท้ายแล้วทำการ transpose อีกรอบหนึ่งนะครับ หก ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย จริงๆ หก ตัวนี้จะเกิดจากอะไรครับ อธิบายนิดหน่อยก็แล้วกัน หก ตัวนี้จะเกิดจากลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งแล้วคูณกับ minor หนึ่ง หนึ่ง เอ ซึ่งหกเนี่ยคือ minor หนึ่ง หนึ่ง เอ ครับ มันจะได้หก แต่ลบหนึ่งยกกำลังสองเนี่ยคือหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย ตัวที่จะต้องไปเปลี่ยนเครื่องหมายคือตัวที่ครูไฮไลท์สีเหลืองไว้เท่านั้นเองนะครับ นะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปคูณไปคำนวณลบหนึ่งยกกำลังทำแบบนี้ไปได้เลย ต่อไปครับก็ไปไล่ทีเนี้ย นักเรียนก็ไปไล่ตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง ซี หนึ่ง สอง ซี หนึ่ง สอง คือตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สองทิ้งไป ตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สองคือแบบนี้ แถวที่หนึ่งหลักที่สองตัดทิ้งไปแล้วจับคูณขึ้นคูณลงธรรมดาเลย คูณลงได้ศูนย์คูณขึ้นก็คือห้าคูณสามเนาะไอ้สีไฮไลท์สีส้มครูตัดทิ้งแล้วนะครับ ก็จะเหลือสองคูณสอง นะครับสองคูณสองเวลาหา determinant ก็คูณขึ้นคูณลงธรรมดาเนาะ เพราะ minor คือการหา determinant นะครับห้าคูณสามเป็นสิบห้าแต่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายกลายเป็นลบสิบห้า ลบสิบห้าบวกศูนย์กลายเป็นลบสิบห้าแต่ลบสิบห้ามาเจอไฮไลท์สีเหลืองพอดีเลย ไฮไลท์ณตำแหน่งตรงนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย ดังนั้นมันจะกลายเป็น สิบ มันจะกลายเป็น สิบห้า นั่นเอง โอเคไหมครับ จริงๆ สิบห้า ตัวนี้อธิบายอีกนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับ อาจจะเสียเวลาอธิบายหน่อย ใครเข้าใจก็ผ่านไปได้เลยนะครับ ใครยังไม่เข้าใจทำไมตัวนี้ต้องเป็น สิบห้า ทำไมตะกี้เราคำนวณหาออกมาแล้วกลายเป็นลบสิบห้า เพราะว่าตำแหน่งนี้คือ C หนึ่ง สอง A C หนึ่ง สอง A จะเกิดจากลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสอง แล้วคูณกับ minor หนึ่ง สอง A โอเคไหมครับ ซึ่งลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองเนี่ยมันคือลบหนึ่งยกกำลังสาม แล้วคูณกับ minor หนึ่ง สอง A ซึ่งไอ้ตัว minor หนึ่ง สอง A ที่เราหาออกมาก่อนหน้านี้มันคือ ลบสิบห้า แต่บังเอิญลบหนึ่งยกกำลังสามมันได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นคูณกันออกมาจึงกลายเป็น สิบห้า นั่นเอง และมันจะเป็นลบหนึ่งแบบนี้เสมอ เมื่อมันถูกตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อไปครูจึงไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ครูเล็งไว้แล้วสามคูณสามมันจะเป็นแบบนี้ตลอดครับ ตำแหน่งที่เราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้ cofactor เนี่ยนะครับ cofactor ที่จะมีลบหนึ่งคูณอยู่เนี่ยก็คือตำแหน่งที่ครูไฮไลท์สีเหลืองไว้นั่นเอง ซี หนึ่ง สอง ซี สอง หนึ่ง ซี สอง สาม แล้วก็ ซี สาม สอง นอกนั้นคำนวณ determinant ได้เท่าไหร่ตัวนั้นคือ minor minor ได้เท่าไหร่ตัวนั้นก็กลายเป็น cofactor ทันที ถ้ามันไม่ใช่ตรงกับตำแหน่งสีเหลืองนะครับ โอเคเนาะ ดังนั้นครูจะไปเร็วแล้วนะครับทีนี้นะครับ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาคำนวณแล้ว ถัดไปครับ ตำแหน่งนี้คือ ซี หนึ่ง สาม ซี หนึ่ง สาม เกิดจากการตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สาม ตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สามทิ้งไป คูณขึ้นคูณลงธรรมดาเลย คูณลงได้สอง คูณขึ้นเปลี่ยนเครื่องหมายได้ลบห้า สองบวกกับลบห้ากลายเป็นลบสาม ตำแหน่งนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก็ใส่ได้เลยกลายเป็นลบสาม โอเคไหมครับ เราจะได้เร็วขึ้น ต่อไปนะครับ ตำแหน่งนี้คือ C สอง หนึ่ง C สอง หนึ่ง เกิดจากการตัดแถวที่สอง หลักที่หนึ่ง ตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่ง เอาตัวที่เหลือมาหา determinant นะครับ เป็น minor นะครับ ศูนย์คูณศูนย์ ได้ศูนย์ สอง ลบสองคูณสอง แต่คูณขึ้นให้เปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหม คูณลงคงเดิม คูณขึ้นเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ ลบสองคูณสองกลายเป็นลบสี่ แต่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายกลายเป็นสี่ สี่บวกศูนย์กลายเป็นสี่ครับ ได้สี่ แต่บังเอิญมันมาอยู่ตรง อ่า สี่ตัวเนี้ยมันมาอยู่ตรง ช่องสีเหลืองพอดีนะครับ ไฮไลท์สีเหลืองพอดีก็แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้มัน มันเกิดจากลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งก็คือลบหนึ่งยกกำลังสาม เพราะฉะนั้น minor เนี่ยคือสี่ แต่คูณกับลบหนึ่งก็เลยกลายเป็นลบสี่นั่นเอง โอเคไหมครับ แค่ตำแหน่งสีเหลืองครูต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเท่านั้นเองนะ อ่า ต่อไปครับ ตำแหน่งตรงนี้คือ ซี สอง สอง ซี สอง สอง เกิดจากการตัดแถวที่สองหลักที่สองทิ้งไป เอาตัวที่เหลือมาคำนวณหา determinant หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์คูณลงคงเดิมนะครับห้าคูณสองคูณขึ้นเปลี่ยนเครื่องหมายให้มันหน่อยกลายเป็นลบสิบนะครับลบสิบบวกศูนย์กลายเป็นลบสิบมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้พอดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายกลายเป็นลบสิบได้เลย ตัวถัดไปครับ ซี สอง สาม ซี สอง สาม เกิดจากการตัดแถวที่สอง ตัดหลักที่สามทิ้งไป เอาตัวที่เหลือหา determinant หนึ่งคูณลบสองได้ลบสองคูณลงคงเดิมนะครับ เครื่องหมายไม่ได้เปลี่ยนอะไร คูณขึ้นแต่คูณขึ้นกลายเป็นศูนย์เปลี่ยนเครื่องหมายไปก็เป็นศูนย์อยู่ดี ดังนั้นข้อนี้ได้ลบสองครับ บวกกันได้ลบสองแต่บวกกันได้ลบสองมาเจอตรงนี้พอดีก็เลยต้องกลายเป็นสองนะครับ มาเจอตรงสีเหลืองก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้มันอีกนะครับ โอเคเนาะ ต่อไปครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง ซี สาม หนึ่ง ซี สาม หนึ่ง เกิดจากการตัดแถวที่สาม ตัดหลักที่หนึ่ง แถวที่สามหลักที่หนึ่งนะครับ ตัดแถวที่สามหลักที่หนึ่ง เอาตัวที่เหลือหา determinant คูณลงคงเดิมได้ศูนย์คูณขึ้นเปลี่ยนเครื่องหมายได้ลบสองบวกกันกลายเป็นลบสอง ลบสองมาเจอตำแหน่งตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายกลายเป็นลบสองทันที ต่อไปครับตำแหน่งนี้คือ ซี สาม สอง ซี สาม สอง เกิดจากการตัดแถวที่สามตัดหลักที่สองทิ้งไป เอาตัวที่เหลือเนี่ยคำว่าตัวที่เหลือนักเรียนรู้ยัง ตัวที่เหลือคือสี่ตัวนี้นะ มาหา determinant นะครับ ตัวสีเหลืองเนี่ยคูณสีส้มเนี่ยครูตัดทิ้งไปละหนึ่งคูณสามครับ คูณลงคงเดิมได้สาม ลบหนึ่งคูณสอง คูณขึ้นเครื่องหมายเปลี่ยนกลายเป็นสอง บวกกันกลายเป็นห้าแต่บวกกันกลายเป็นห้า มาเจอช่องสีเหลืองก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบห้านั่นเอง โอเคไหมครับ และสุดท้ายตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง ซี สาม สาม ซี สาม สาม นั้นเกิดจากการตัดแถวที่สามหลักที่สามทิ้งไป ตัวที่เหลือจับหา determinant หนึ่งคูณหนึ่งคูณลงคงเดิมได้หนึ่ง คูณขึ้นเปลี่ยนเครื่องหมาย แต่ถึงเปลี่ยนยังไงมันก็ได้ศูนย์ จับบวกกันกลายเป็นหนึ่ง มาเจอช่องนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย โอเคไหมครับ นี่คือ ซี ไอ เจ ครบทั้งเก้าตำแหน่งนะครับ ครบทั้งเก้าตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ถนัดวิธีแบบนี้นะครับ การที่ครูมาร์คสีเหลืองไว้ก็เพราะว่าครูไม่อยากเสียเวลาไปคำนวณลบหนึ่งยกกำลัง แต่ถ้าใคร เอ๊ะงงนะครับ ไม่เป็นไรครับ หาทีละขั้นตอนค่อยๆหาก็ได้ เช่น สิบห้าเนี่ยหามาจากไหน สิบห้า ตัวนี้นะครับ สิบห้า ตัวนี้หามาจากไหน นักเรียนต้องการ C อะไรครับ สิบห้า ตัวนั้นคือ ซี หนึ่ง สอง เอ ใช่ไหม ซี หนึ่ง สอง เอ หาแบบที่เราหาสองคูณสองตะกี้เลยครับ ซี หนึ่ง สอง เอ เกิดจากลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองคูณกับ minor หนึ่ง สอง เอ ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองมันคือลบหนึ่งยกกำลังสามเสร็จแล้ว minor หนึ่ง สองเกิดจากการตัดแถวที่หนึ่ง ตัดหลักที่สองทิ้งไป ตัวที่เหลือเอามาหา determinant เราเรียกว่า minor นักเรียนก็เขียนมาตรงนี้ก็ได้ เนี่ยตัวที่เหลือคือลบหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ โอเคไหมครับลบหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์เนี่ยนี่คือหาตรงๆนะเสียเวลาหน่อยแต่ชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ลบหนึ่งยกกำลังสามกลายเป็น ลบหนึ่ง ทีนี้เราก็มาหา determinant ของตัวที่เหลือครับคูณลงคงเดิมได้ศูนย์คูณขึ้นเปลี่ยนเครื่องหมาย ได้ลบสิบห้า เอาลบสิบห้ากับศูนย์มาบวกกันก็กลายเป็น ลบสิบห้าแต่ลบสิบห้ามันไปเจอลบหนึ่งพอดีเห็นไหมไอช่องสีเหลืองที่ครู mark ไว้เนี่ยมันก็คือการคูณด้วยลบหนึ่งนั่นเองนะครับมันก็เลยกลายเป็นสิบห้าเราก็เขียนสิบห้าลงไปในตำแหน่งนี้โอเคไหมครับนี่คือสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะคนที่ยังไม่คล่องแต่ถ้าคนที่คล่องแล้วสามารถใช้แบบครูเนี่ยได้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณลบหนึ่งยกกำลังแค่ตัดแถวตัดหลักมันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จับคูณขึ้นคูณลงหา determinant ออกมาแต่อย่าลืมครับยังไม่เสร็จนะ ข้อนี้ครูขอลบตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่ ปนกันเดี๋ยวมันจะงงใครมาดูทีหลังมันจะงงเสร็จแล้วเราต้องทำการ transpose มันด้วยนะครับ transpose นั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับ แถวที่หนึ่งคือหกสิบห้าลบสามเราก็เอามาเขียนเป็นหลักที่หนึ่งคือหกสิบห้าแล้วก็ลบสาม แถวที่สองคือตัวนี้ ลบสี่ลบสิบสองเราก็เอามาเขียนเป็นหลักที่สองลบสี่ลบสิบสอง แถวที่สามคือลบสองลบห้าหนึ่งครูก็เอามาเขียนเป็นหลักที่สามคือลบสองลบห้าหนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ adjoint ของ A นะครับหรือ เมทริกซ์ผูกพันของ A ก็จะได้ตามนี้นะครับเวลานักเรียนทำจริงๆนักเรียนก็อาจจะทำ สามบรรทัดแบบนี้แต่ความเป็นจริงแล้วนักเรียนต้องหานะความเป็นจริงนักเรียนต้องหา ใครจะหาแบบละเอียดออกมาแบบที่ครูพาทำก็ได้หรือใครจะทำแบบนี้นักเรียนก็ต้องอทำให้มันถูกต้องนะครับนักเรียนก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นนะครับเพราะครูเสียเวลาอธิบายเฉยๆเนาะเดี๋ยวจะให้พวกเราได้ลองหัดทำนะครับมันจะได้ฝึก ไม่มีอะไรครับ adjoint ของ A เกิดจาก ซี ไอ เจ หา ซี ไอ เจ ทุกตำแหน่งออกมาครับทุกตำแหน่งนี้ก็คือ cofactor นั่นเองนะครับไล่ตั้งแต่ cofactor หนึ่ง หนึ่งไปจนถึง cofactor สาม สามเสร็จแล้วก็ทำการ transpose อีกรอบก็จะกลายเป็น adjoint ของ A นั่นเองโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นาทีนะครับก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ แต่นักเรียนต้องไปฝึกทำนะนักเรียนจะได้ ทำเร็วขึ้นนะครับครูเสียเวลาอธิบายเฉยๆมันเลยนานนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ